JYP Entertainment ต้นสังกัด GOT เซเว่น แถลงด่วนเผยวันหมดสัญญาออกจากค่าย ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทาง JYP Entertainment ได้ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการแล้วว่า สวัสดีทุกคนและนี่คือ JYP JYP ได้ทำการพูดคุยกับสมาชิกวง GOT เซเว่น ก่อนวันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ เป็นผลให้ศิลปินตัดสินใจไม่ต่อสัญญาภายใต้ข้อตกลง โดยต้องการทำสิ่งใหม่ๆในอนาคต GOT เซเว่น มีส่วนร่วมในฐานะไอดอลระดับโลกเป็นตัวแทนของ K-pop มาเป็นเวลา เจ็ด ปี นับตั้งแต่เปิดตัววันที่ สิบหก มกราคม สองพันสิบสี่ ทาง JYP ขอขอบคุณอย่างจริงใจต่อสมาชิกทั้ง เจ็ด คนของ GOT เซเว่น และขอบคุณสำหรับการเติบโตของ K-pop และ JYP และขอขอบคุณนะครับที่สนับสนุนกิจกรรมของ GOT เซเว่น ตั้งแต่เดบิวต์และในอนาคตถึงแม้ว่าความสัมพันธ์จะสิ้นสุดลงแต่ JYP จะสนับสนุนผลงานในอนาคตของ GOT เซเว่น ด้วยความจริงใจขอบคุณครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน